นี่นะคะเราจะ มาจัดโต๊ะว่าโต๊ะเราแบบอืม มันมากวมาแบบ มากองกันตรงกลางกันหมดเลยดูสิ อ่ะ เราจะมาจัดกันนี้ อืมจะล่วงจะล่วง อืม นี่จัดตัวนี้ เป็นผลงานของ เรา จะจัดเอาไว้ด้านหลังนะคะ เราจะจัดให้เรียบร้อย มันจะกับ ลืมเอา เป็นช่องๆที่เราซื้อมาเหมือนกัน มี มีอะไรบ้าง มีอันนี้ที่จะใส่นั่นก็คือ อันนี้ที่เราแบบ ใช้นานนิดนึง วาดรูปอะไรพวกนี้ นี่เป็นแบบคน นี่คือปากกาลูกตาเลือกซื้อใหม่แล้วปากกาลูกตาของเราเนี่ย มันแบบ ลบแบบเขียนแบบมันไม่ได้เลยมันแบบ นี่นะ แล้วก็จะใส่ ตุ๊กตาตูนที่สวยสดใส
แม่แม่ไอ้พ่อมันเปิดอะไรไม่รู้อะ
นี่ก็ขอเสียงรบกวนนะ
จะเจอ ดูไหมเอามาเปิดให้ก่อน
นี่ แล้วก็ปิด แล้วอันนี้นะ เราไปจัด แบบ อัพสองตัว มันนานมากเลยนะ จัดโต๊ะนี่ แล้วตัวนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ นี่ก็มีของอยู่ในนี้นะกัน เป็นกระเป๋าของคนที่เราบอกไปเมื่อกี้ นั้น เราไปจัดแบบครึ่งทางเลยก็แล้วกันนะ บ้าไปแบบครึ่งทางแต่ว่า มัน นั้นทุกคน ต่อ อี พี สองกันเนาะ ต่อครึ่งทาง